สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาล ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ครูชื่อนางสาวกรุณา อึ้งเสถียรพินิจ ครูชำนาญการปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และหัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ในส่วนของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานั้น มีหน้าที่พัฒนานักเรียนนักศึกษานั้นให้เป็นคนดี โดยมีคุณธรรมอัตลักษณ์นะคะของวิทยาลัย เน้นในเรื่องของจิตอาสานะคะเพื่อเตรียมให้นักเรียนนักศึกษานั้นเข้าสู่ตลาดแรงงาน เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่ตลาดแรงงานต้องการ อาทิเช่น เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนมีระเบียบวินัย งานในหน้าที่ของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานั้นประกอบด้วย 6 งานด้วยกันนะคะ ก็จะมีงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา งานโครงการพิเศษและบริการชุมชน งานปกครอง งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา งานครูที่ปรึกษานะคะ และก็งานแนวอาชีพและจัดหางาน ในส่วนของงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานั้นนะคะ นักเรียนจะต้องผ่านการประเมิน ของงานกิจกรรมนะคะ และจะจบการศึกษาได้ก็ต่อเมื่อมีการผ่านการประเมินของงานกิจกรรม โดยที่ในระดับปวช งานกิจกรรมมีภาระกิจกรรมให้นักเรียนทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ ประกอบด้วย 1. นักเรียนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ ซึ่งกิจกรรมลูกเสือวิสามัญจะอยู่ในตารางเรียนของนักเรียนนะคะ ซึ่งจะมีในคาบเรียนคาบที่ 5 คาบที่ 6 ของทุกวันพุธนะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะ 2 ก็คือการ กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าแถวหน้าเสาธงในเวลา 7:45 นะคะ โดยที่หลังจากเข้าแถวก็จะมีครูที่ปรึกษาทำหน้าที่คอยเช็คชื่อนักเรียนทุกครั้งหลังจากเข้าแถว และ 3 นะคะ ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมหลักของวิทยาลัยนะคะอาทิเช่น โครงการวันสำคัญต่างๆ ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่วิทยาลัยจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน ส่วนในระดับปวสนะคะ นักเรียนก็จะต้องผ่านกิจกรรม 3 กิจกรรมเช่นกัน ประกอบด้วย 1. กิจกรรมองค์การวิชาชีพ อันนี้ก็จะอยู่ในตารางเรียนของนักเรียนเช่นกันนะคะ ในคาบวันพุธเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ 2. การเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถว และ 3. การเข้าร่วมกิจกรรมหลักของวิทยาลัย ครูหวังว่านะคะนักเรียนนักศึกษาทุกคนคงจะผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมของวิทยาลัย และประสบความสำเร็จในการจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลนะคะ ในส่วนของงานแนะแนวอาชีพและจัดหางานนะคะซึ่งหัวหน้างานคือคุณครูสุภาวดีอุ่นแสงนะคะงานแนะแนวจะมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแก่นักเรียนนักศึกษานะคะในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการ หางานนะคะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษามีปัญหาในเรื่องของการ ศึกษาต่อนะคะหรือในเรื่องของการประกอบอาชีพในอนาคตเมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนก็สามารถที่จะปรึกษาคุณครูแนะแนวได้นะคะโดยที่วิทยาลัยนั้นมีทุนให้เปล่านะคะซึ่งเป็นทุนสำคัญคือทุนมูลนิธิเฉลิมราชกุมารีสำหรับนักเรียนในระดับชั้นปวช จำนวน1ทุนทุนละ 15,000 บาทเป็นทุนต่อเนื่องที่นักเรียนนักศึกษาต้องเรียนจนจบนะคะในชั้นปริญญาตรีนะคะในส่วนของทุนกู้ยืมนะหรือกองทุนเพื่อการศึกษากยศนะคะหากนักเรียนนักศึกษาท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะกู้ยืมเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะนักเรียนยังไม่เคยรู้จักกองทุนนี้เลยนักเรียนสามารถที่จะ search เข้า Google นะคะพิมพ์คำว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญณขณะนี้หากนักเรียนมีความประสงค์ที่จะกู้และนักเรียนยังไม่เคยเข้าระบบของกองทุนเลยนักเรียนจะต้องรีบเข้าไปลงทะเบียนนะคะภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เพื่อขอรหัสนะคะในการที่จะล็อกอินเข้ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะในการที่จะสอบถามในช่วงปิดเทอมเราจะมาเจอกันและสามารถที่จะสอบถามข้อมูลนะต่างๆได้นะคะหวังว่าช่วงปิดเทอมเราจะพบกันอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ